การ์ตูน lovely sakura ตอน มหัศจรรย์มนตราป่วนหัวใจนายพระรอง part ที่3ความเดิมตอนที่แล้ว พาสเทลและโคฟี่รอดจากคมดาบของหุ่นชุดเกราะมาได้ด้วยเวทมนต์ที่พาสเทลร่ายใส่หุ่นจนพัง ทำให้อีริกที่ตื่นขึ้นมากลางดึกโกรธมากที่พาสเทลบุกรุกเข้ามาในคฤหาสน์จึงสั่งให้พาสเทลทำงานชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด ด้านพาสเทลที่กำลังรู้สึกถูกใจและฟินกับทีโอที่หล่อตรงสเปคตัวเองก็ไม่รู้สึกสะทกสะท้านใดๆที่ต้องทำงานชดใช้หนี้ เทลโล หัวหน้าของนักเวทดำมาพบพ่อของอีริกและทีโอ มีท่าทีไม่พอใจอย่างมากที่เอลล่าโดนคำสาป คิดว่าครอบครัวนี้เล่นตุกติกกับตัวเองเพื่อจะไม่ให้เอลล่าแต่งงานกับตน พาสเทลที่กำลังแอบฟังอยู่รีบเข้าไปอีกห้องหนึ่งเพื่อพบเอลล่าและตามหาหนังสือเล่มนั้น ซึ่งโคฟี่ก็ได้บอกกับพาสเทลว่ามันคือหนังสือเล่มเดียวกันกับของซานด้าและยังเป็นประตูเชื่อมมิติโลกความจริงและโลกนิยาย เมื่อเห็นว่าพาสเทลสามารถควบคุมหนังสือเล่มนั้นได้ ทีโอจึงขอร้องให้พาสเทลยอมเดินทางไปกับพวกตนเพื่อไปเก็บกุญแจนำมาปลดคำสาปให้กับน้องสาวของตัวเอง โดยในวันเดินทางวาเลนคู่หมั้นของอีริกก็ขอเดินทางไปด้วย และสถานที่แรกที่หนังสือนำพาทุกคนไปนั่นก็คือเมืองคนหัวโต โดยเจ้าหญิงของเมืองนั้นได้มอบเงื่อนไขให้กับพาสเทลว่าเธอจะต้องล้มสุนัขล่าเนื้อตัวใหญ่ให้ได้เสียก่อนจึงจะมอบกุญแจดอกนั้นให้ แน่นอนว่าพาสเทลยอมรับเงื่อนไขนั้นแต่โดยดี เอาล่ะแม่สาวน้อย หากเธอพร้อมแล้วก็เริ่มการแข่งขันได้เลย ทีโอ นายคิดว่ายายนั่นจะทำได้จริงงั้นเหรอ ผมเองก็ไม่ค่อยแน่ใจครับพี่อีริก แล้วก็เป็นห่วงเธอมากด้วย ท่านพี่ทั้งสองไม่ต้องกังวลไปนะคะ หากมีการบาดเจ็บเกิดขึ้น น้องจะช่วยรักษาคุณพาสเทลเองค่ะ มันเข้ามาแล้วนะพาสเทล ระวังตัวด้วยล่ะ ตามฉันมาเลย เจ้าหมาน้อย เธอได้คิดเอาไว้หรือยังพาสเทลว่าเธอจะต่อสู้กับมันยังไงน่ะ เอาจริงๆเลยนะโคฟี่ ฉันไม่ได้คิดอะไรเอาไว้เลยล่ะ อ้าวแบบนั้นน่ะ แล้วเธอจะเอาชนะมันได้ยังไง ฉันก็ยังไม่รู้อะแต่ตอนเนี้ยฉันจะวิ่งวนๆไปก่อนก็แล้วกัน โอ้แล้วนี่เธอจะวิ่งวนไปถึงเมื่อไหร่กัน ฉันชักจะมึนหัวแล้วนะ มึนหัวใช่เลยฉันคิดออกแล้ว ขอบคุณนะโคฟี่ ฉันน่ะตั้งใจจะล้มเจ้าตัวเนี้ย โดยที่ไม่ต้องฆ่ามัน นั่นเธอทำอะไรนะพาสเทล ฉันแค่ทำตราสัญลักษณ์เวทมนต์มึนงงยังไงล่ะ เจ๋ง ทีนี้เราก็ล่อมันให้มันหลงเข้าไปตรงนั้น ขอโทษนะเจ้าหมาน้อย ช่วยหมุนติ้วไปสักแป๊บหนึ่งก่อนนะ ฉลาดดีนี่พาสเทลที่ใช้วิธีนี้น่ะ ก็พอเจ้าหมาตัวเนี้ยมึนเข้าไปแล้ว มันก็จะสลบสลายอย่างที่เห็น โดยที่ฉันไม่ต้องฆ่ามันยังไงล่ะ ไม่น่าเชื่อว่ายีนั่นจะทำได้ ยอดเยี่ยมมากแม่สาวน้อย ช่างเป็นวิธีที่ชาญฉลาดเหลือเกิน ข้าจะมอบกุญแจดอกนั้นให้กับเจ้าตามที่ข้าสัญญาไว้ ขอบพระทัยมากเพคะเจ้าหญิง เก่งมากเลยครับคุณพาสเทล คุณทำได้แล้วนะ ในที่สุดฉันก็ได้กุญแจดอกแรกมาแล้ว เราเดินทางกันต่อเถอะค่ะ ทุกๆคนคะ ที่นี่น่ะ เป็นโรงแรมในเครือของครอบครัวของฉันเอง ฉันจะให้ทุกๆคนพักที่นี่กันก่อนก็แล้วกันนะคะ โห โรงแรมหรูและสวยมากเลยค่ะคุณวาเลน พี่ต้องขอขอบคุณมากเลยนะวาเลน ที่ช่วยเหลือพวกเราน่ะ ไม่ต้องเกรงใจหรอกค่ะพี่อีริก น้องกับคุณพาสเทลจะพักกันที่ห้องนี้ ส่วนห้องของพี่ทั้งสองคนน่ะอยู่ห้องถัดไปนะคะ วันนี้หนังสือเล่มนี้บอกว่าพวกเราจะต้องออกเดินทางไปทางทิศใต้ งั้นพวกเราก็รีบไปกันเถอะ เดี๋ยวฟ้าจะมืดซะก่อน ที่นี่มันหมู่บ้านของชนเผ่ายาโฮนี่นา ใช่แล้วล่ะทีโอ ที่คุณพ่อเคยพาพวกเรามาตอนเด็กๆยังไงล่ะ ฉันต้องขอโทษนะคะ ที่เข้ามาขัดจังหวะการระบำของพวกคุณนะคะ
ข้าคือผู้นำหมู่บ้าน เจ้ามีอะไรงั้นหรือ
คือหนังสือตำราเวทบอกว่ากุญแจที่จะนำมาปลดผนึกคำสาปอยู่ที่นี่ค่ะ
ถ้าเจ้าจะมาขอกุญแจแล้วก็ข้าบอกไว้เลยว่าคงจะไม่ได้ เพราะในขณะนี้มีวิญญาณร้ายมารังควานคนในหมู่บ้าน หากไม่มีกุญแจดอกนี้ วิญญาณร้ายจะต้องมาทำร้ายคนในหมู่บ้านอย่างแน่นอน
หากเป็นเหตุผลเรื่องนั้นแล้วก็ ฉันจะรับอาสาปัดเป่าวิญญาณร้ายนั้นให้เองค่ะ
นี่เธอจะบ้าไปแล้วหรือไงยายพาสเทล นั้นมันวิญญาณนะ ไม่ใช่สัตว์หรือคน ทำไมชอบรับอาสาอะไรที่มันเกินตัวแบบนั้น ใช่ครับ ผมเองก็เป็นห่วงคุณนะ คุณพาสเทล
ขอร้องละค่ะ ท่านผู้นำหมู่บ้าน หากฉันปัดรังควานวิญญาณร้ายนั้นได้ ได้โปรดมอบกุญแจดอกนั้นให้ฉันเถอะค่ะ
ก็ได้ แต่เจ้านะจะต้องทำให้สำเร็จล่ะ
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ฉันรู้ว่าทุกคนน่ะกังวลแล้วก็เป็นห่วง แต่ฉันเชื่อมั่นในตัวเองว่าทำได้แน่นอนค่ะ
ให้ตายเถอะ เธอนี่มันจริงๆเลย
รู้สึกว่าวิญญาณสุภาพสตรีในชุดขาวตามคำล่ำลือจะออกมาแล้วค่ะ
ไม่ต้องบอกหรอกยายพาสเทล ก็เห็นเห็นกันอยู่ตรงหน้าเนี่ย
เอาละค่ะ คุณสุภาพสตรีในชุดขาว ฉันขอเจรจากับคุณนะคะ ฉันต้องการให้คุณเลิกรังควานคนในหมู่บ้าน และออกไปจากที่นี่ค่ะ
นี่หล่อนนี่คิดว่าตัวเองเป็นใครกัน ถึงได้มาออกคำสั่งเจ้าถิ่นอย่างฉันน่ะ
แต่การที่ฉันได้กุญแจดอกนั้นมาจะช่วยชีวิตคนคนหนึ่งเชียวนะคะ คุณเองน่ะก็จะได้รับบุญไปด้วยนะ
ฉันไม่สนใจเรื่องนั้นหรอก ยังไงฉันก็ไม่ไป
โอเคค่ะ ฉันยอมแพ้ก็ได้ แต่ฉันได้ข่าวว่าคุณเคยเป็นนักเต้นเหรอคะ ฉันน่ะเป็นคนที่เต้นไม่เป็นเลยค่ะ ดูสิคะเนี่ย เต้นให้ฉันดูหน่อยได้ไหมคะ
นั่นหล่อนทำอะไรของหล่อนน่ะ การเต้นบัลเล่ต์เขาไม่ได้ทำแบบนั้นสักหน่อย
งั้นคุณก็ทำให้ฉันดูหน่อยสิคะ
นี่ทีโอ ตั้งแต่พี่เกิดมา พี่ยังไม่เคยเจอผู้หญิงคนไหน บ้าบอเท่ายายนี่มาก่อนเลยอะ
โห เต้นได้สวยงามเยี่ยมยอดมากเลยค่ะ เอาล่ะ จังหวะนี้ล่ะ
ได้โอกาสแล้วพาสเทล ได้หมดเลย
เรียบร้อย วิญญาณร้ายลงไปอยู่ในหม้อแล้ว
พาสเทล ฉันว่าเธอได้อาชีพใหม่แล้วล่ะ ไปเป็นหมอผีเป็นไง ให้ตายเถอะยายบ้าเอ้ย ฉันเพิ่งจะเข้าใจวันนี้เอง ว่าคนหลอกผีน่ะมันน่ากลัวกว่าผีหลอกคนซะอีก
ฉันจะถือว่านั่นเป็นคำชมนะคะ คุณอีริก
ทีแรกผมก็คิดว่าคุณจะเอาวิญญาณนั่นไปถ่วงน้ำซะอีกนะครับ
ไม่ละค่ะคุณทีโอ ฉันเอามาไว้ที่ศาลเจ้าเนี่ยดีแล้ว ถ้าถ่วงน้ำอ่ะก็คงจะมุกเดิมๆ เหมือนนิยาย ละครทั่วๆไปละค่ะ เดี๋ยววิญญาณร้ายก็ออกมาอีก
เธอทำได้ดีมากเลย ตอนนี้วิญญาณร้ายก็ไม่ออกมารังควานชาวบ้านได้อีกแล้ว นี่กุญแจตามคำสัญญา แล้วนี่เราจะไปไหนกันอีกหรือเปล่าครับ หนังสือบอกว่าให้เราไปทางทิศเหนือ
ที่นี่คือเมืองวิลานี่คะ เป็นเมืองของแมว
ใช่แล้วล่ะ คุณวาเลน
สวัสดี พวกมนุษย์ทุกคน มีธุระอะไรที่มาพบข้ายามค่ำแบบนี้ล่ะ
ต้องขออภัยด้วยค่ะ ที่มารบกวนเวลาท่านราชาแมวยามค่ำแบบนี้ แต่ว่าหนังสือตำราเวทเล่มนี้ บอกว่ากุญแจดอกที่3อยู่ที่นี่ค่ะ
ข้าเข้าใจแล้ว คงจะมีใครโดนคำสาปเข้าแล้วล่ะสิ ถึงมาขอกุญแจน่ะ
ใช่ค่ะ ได้โปรดมอบมันให้กับเราด้วยนะคะ ถือว่าเป็นการช่วยชีวิตคนคนหนึ่งเชียวนะคะ
ถ้าข้าให้เจ้าไปง่ายๆ ก็คงจะเสียดายไม่ใช่น้อย กุญแจดอกนั้นมีมูลค่ามากเชียวนะ เอาแบบนี้ เจ้าไปหาสิ่งสิ่งหนึ่งมาแลกก็แล้วกัน
ท่านราชาแมวต้องการสิ่งใดคะ
ต้นตำแยแมวในตำนาน มันขึ้นระหง่านอยู่บนยอดเขาเหมัน ยอดเขาที่สูงที่สุด เจ้าจะนำมาให้ข้าได้หรือไม่ล่ะ
ค่ะ ฉันจะลองดูค่ะ ท่านราชาแมว
ยายพาสเทล เธอนี่มันดื้อดึงจริงๆเลยนะ กี่ครั้งแล้วที่เธอน่ะรับอาสาอะไรที่มันเกินความสามารถตัวเองน่ะ
แหมแหมแหมบ่นมากเดี๋ยวจะไม่หล่อนะคะ คุณอีริก
เอาละหุบเขานี้ล่ะ ถึงตรงนี้เราคงจะต้องลงจอดแล้ว
โคฟี่ดูสิ ดูเป็นป่าที่ร่มรื่นดีเหมือนกันนะ
อย่าเพิ่งไว้ใจสภาพแวดล้อมพาสเทล ที่นี่น่ะ มันแฝงไปด้วยอันตรายนะ แย่ละ เหมือนเราเดินวนกลับมาที่เก่าเลยนะ
พี่ริกคะ ดูสิ บรรยากาศก็ดูทะมึนทะมึนด้วยค่ะ แล้วนั่น อะไรกันคะนั่น ไม่จริง มันเหมือนกับซอมบี้ในหนังที่ฉันเคยดูเลยอะ
งานเข้าเราแล้วพาสเทล หนีเถอะ
part ที่ 3 จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เอาละสิ เข้าป่ามา ดันเจอกับซอมบี้ซะงั้น เอาใจช่วยพาสเทลกันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่องให้พี่ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย